สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอล ประจำค่ำคืนนี้นะครับ ผมก็วันพฤหัสบดีนะครับ ผมผู้ชมเตะกันเยอะมาก นะครับไปช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ลุ้นทุกอย่างเราเริ่มเห็นภาพชัดเจนแล้วว่าใครอยู่จุดไหนบ้างนะครับ วันนี้เรื่องของทัศนะครับก็เหมือนการจัดมาให้ 2 คู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง K9 Win นะครับ ฝากขั้นต่ำเพียง100 บาทนะครับมีทุกอย่างที่ทุกท่านต้องการเลยนะครับทั้งกีฬาคาสิโนสล็อตแล้วก็หวยนะครับผม ที่สำคัญคือ เดิมพันครั้งแรกนะครับเรามีโปรโมชั่นคืนเงินให้ด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดสนใจ สมัครมาได้นะครับที่ @line K9WIN2 นะครับ อ่ะไม่รอช้าแล้วกันนะครับไปดูที่ฟุตบอลในวันนี้กันนะครับจัดมาให้2คู่นะครับเป็นคู่ที่กำลังได้ลุ้นโควต้าของตัวเองนะครับไปดูในพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับไปดูคริสตัลพาเลซนะครับเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมก็พาเลซเนี่ยผลงานช่วงหลังแย่มากนะครับแพ้มา5เกมรวดเลยนะครับแล้วก็เสียประตูค่อนข้างเยอะด้วยนะครับแต่พวกเขาถือว่า รอดตกชั้นแล้วเรียบร้อยนะครับผมเพราะตอนนี้อยู่ที่14นะครับ42แต้มเนี่ยห่างจากโซนตกชั้นอยู่11แต้มนะครับซึ่ง3เกมที่เหลือนี้เนี่ยมี9คะแนนนะครับต่อให้แพ้หมดทุกนัดก็ไม่ตกชั้นนะครับผม แต่แมนยูเนี่ยยังมีลุ้นนะครับพวกเขาพลาดท่ามาในเกมล่าสุดที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตัน โดนตีเสมอช่วงทดเจ็บนะครับทำให้โอกาสขึ้นที่3ไปเนี่ยพลาดนะครับผมตอนนี้ มี59คะแนนนะครับเท่ากับเลสเตอร์ที่4แล้วก็ตามเชลซีที่3อยู่4แต้มนะครับผมแต่ว่าแข่งน้อยกว่า1เกมนะครับถ้าเกิดวันนี้ชนะได้ก็จะตามเหลือแค่1แต้มเท่านั้นนะถือว่าวันนี้ต้องเอาจริงแล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมคิดว่าแมนยูจัดชุดใหญ่แน่นอนเพื่อที่จะทำแต้มไล่จี้2ทีมอันดับ3กับ4เพราะว่าตอนเนี้ยมันเหลือ3เกมแล้วนะครับแล้วโปรแกรมของแมนยูเนี่ยค่อนข้างเบากว่าชาวบ้านด้วย ก็ดูแล้ววันนี้ เจองานไม่หนักนะครับพาเลสเองผลงานช่วงหลังไม่ดีด้วยนะครับ แพ้มา5เกมติดอย่างที่บอกไปคือเกมรับเสียประตูง่าย ก็ดูแล้ววันนี้คิดว่าแมนยูน่าจะจัดหนักจัดเต็มแล้วก็เน้นทุกจังหวะนะครับไม่ปล่อยให้ประมาทอย่างแน่นอนนะครับ แต่ปัญหาอยู่ที่วันนี้ราคาเปิดมาสูงนะครับแมนยูต่อ 1.25 นะครับผมแต่ถ้าเกิดดูจากเกมรับของพาเลสชั่วโมงนี้ ก็คิดว่ามีโอกาสที่จะโดนยิงได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าพวกกรีนวูดพวกแรชฟอร์ดมาร์ซิยาล บูโน่ป็อกบาค่าฝักเนี่ยก็มีโอกาสชนะเกิน2ลูกได้นะครับดังนั้น วันนี้ให้เลือกมองไปที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันละกันนะครับ อีกคู่หนึ่งครับไปดูที่สเปนนะครับผมวันนี้จะเป็นโอกาส ลุ้นแชมป์แล้วนะครับสำหรับ เรอัลมาดริดนะครับผมก็ตอนนี้นะครับเป็นอันดับ1นะครับ83คะแนนจาก36เกมนะครับทิ้งบาร์เซโลนาที่2อยู่4คะแนนนะครับตอนนี้ลาลิก้าเหลือ2เกมนะครับวันนี้จะเตะพร้อมกันหมดนะครับในนัดรอบสุดท้ายนะครับซึ่งวันนี้เล่นที่บ้านของตัวเองด้วยนะครับที่สนามรองนะครับอัลเฟโด ดิสเตฟานโนนะครับ มาดริดผลงานดีมากแล้วก็มาตรฐานค่อนข้างดีนะครับวันนี้ถ้าเกิดชนะได้จะเป็นแชมป์เลยเนี่ยโดยที่ไม่ต้องลุ้นผลของบาร์เซโลนานะครับ ซึ่งวันนี้เจอกับงานที่หนักเหมือนกันนะเพราะเบียร์ริวเองก็ผลงานดีในช่วงหลังๆแต่ก็มีเรื่องสะดุดเหมือนกันนะครับผมแพ้บาร์ซ่าแพ้โซเซดัดไปนะครับ ก็วันนี้ผมคิดว่าซีดานจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับเพื่อที่จะคว้าแชมป์ให้ได้เลยในเกมนี้นะครับ ก็ดูแล้วเหนือกว่านะครับเล่นในบ้านด้วยแล้วก็เรื่องของนักเตะตอนนี้ลงตัวมากๆนะครับคิดว่าวันนี้ เรื่องของกึ๋นแท็กติกต่างๆผมคิดว่าซีดานเอาตัวรอดได้นะครับ ส่วนจะชนะขาดไหมเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าราคาเปิดมาแพงมากๆนะครับที่ 1.25 นะแต่เชื่อว่าวันเนี้ย มาดริดเอาอยู่เล่นในบ้านผมว่าน่าจบสวยๆเพราะการเป็นแชมป์ 2-0 มีนะครับให้เชียร์ไปที่ เรอัลมาดริดนะครับผม อ่ะนี่ก็เป็น2คู่นะครับที่คัดมาฝากกันนะครับทั้งแมนยูแล้วก็ราชาชุดขาวนะครับผม อ่ะก่อนจากกันย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับผมทาง K9 Win นะครับ ฝากขั้นต่ำเพียง100 บาทนะครับผมมีทุกอย่างที่ทุกท่านต้องการเลยนะครับทั้งกีฬาคาสิโนสล็อตแล้วก็หวยนะครับ ที่สำคัญคือเดิมพันครั้งแรกนะครับเรามีโปรโมชั่นยินดีคืนเงินให้ด้วยนะครับถ้าสนใจ สมัครแอดไลน์มาเลยครับที่ @K9WIN2 นะครับ สวัสดีครับ